ครับคราวนี้ก็จะมาเรียนเรื่องทรงกระบอกกัน ทรงกระบอกมันก็จะคล้ายๆกับปริซึมต่างกันแค่นี้ อย่างหลอดยาดมนี้ข้างบนมันเป็นรูปวงกลม ข้างล่างเป็นวงกลม ที่ตรงที่เป็นวงกลมเนี่ยแหละเราจะเรียกว่าฐาน ต่างกับปริซึมปริซึมฐานมันจะเป็นรูปเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมใช่ไหมล่ะ แต่ทรงกระบอกตัวฐานมันเนี่ยจะเป็นวงกลม ทรงกระบอกก็คือรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นวงกลมสองวงเท่ากันทุกประการ โดยฐานทั้งสองอยู่บนระนาบที่ขนานกัน แล้วก็เมื่อตัดรูปเรขาคณิตเนี่ยด้วยระนาบที่ขนานกับฐานแล้ว จะได้หน้าตัดเป็นวงกลมที่เท่ากับฐานเสมอ ก็คือถ้าเราตัดวงกลมพวกครึ่งหนึ่งตรงหน้าตัดมันก็จะเป็นวงกลมที่มีขนาดเท่ากันกับฐานทั้งสองนี้ โดยทรงกระบอกก็มีทรงกระบอกตรงกับเอียงเหมือนกับปริซึมเลย หน้าตัดหรือก็คือฐานมี2อันเป็นวงกลม ส่วนสูงก็คือระยะห่างระหว่างฐาน2ฐานตั้งฉากกับพื้น อันนี้ก็ตั้งฉากกับพื้นเป็นส่วนสูง ส่วนแกนก็คือถ้ามันเป็นทรงกระบอกตรงเนี่ยแกนมันจะอยู่ตรงนี้ ระหว่างจุดศูนย์กลางของฐานทั้งสองฐานลากเส้นมา ส่วนทรงกระบอกเอียงก็เหมือนกัน ลากเส้นระหว่างจุดศูนย์กลางระหว่างฐานทั้งสองฐาน ก็จะเป็นแกน ทรงกระบอกก็มี2ชนิดคือทรงกระบอกตันกับทรงกระบอกกลวง ทรงกระบอกตันก็ตัวอย่างเช่นพวกนี้ ตัวก้อนแม่เหล็กนี้มันเป็นทรงกระบอกตัน เพราะว่าเนื้อข้างในเนี่ยมันเต็ม แต่ก้านทิชชู่นี้ข้างในมันกลวงก็เลยเรียกว่าทรงกระบอกกลวง การหาพื้นที่ผิวกับปริมาตรของทรงกระบอกเนี่ยมันก็ทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนกับปริซึมแค่เปลี่ยนจากฐานที่เราเป็นรูปเหลี่ยมเนี่ยให้กลายเป็นรูปวงกลมเท่านั้นเอง ก็เปลี่ยนจากสูตรของรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นสูตรของวงกลม หาพื้นที่ผิวทรงกระบอกก็คลี่รูปออกมา ตัวฐานก็เป็นวงกลม ตัวฐานบนฐานล่าง วงกลมของเราด้านข้างเนี่ยถ้าเราผ่าตรงนี้แยกออกมา เวลาคลี่ออกมามันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ โดยวงกลมที่เราต้องใช้จะมีตัวนี้อยู่ ที่เราเจอตลอดตัว r เล็ก r เล็กก็คือรัศมีวงกลมกับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของรัศมี แล้วก็ตัวนี้ h คือความสูงของทรงกระบอก ทรงกระบอกมันห่างกันเท่าไหร่ นั่นแหละคือความสูง ก็จะเหลืออีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ ด้านนี้ นึกภาพ ทรงกระบอกเนี่ยฐานมันเป็นวงกลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราคลี่รูป มันก็จะยาวเท่ากับเส้นรอบวงของวงกลมนั่นเอง ความยาวของเส้นรอบวงก็คือสูตรนี้ 2 พาย r พายของเรา อัตตกยะเรียนไปแล้ว ค่าประมาณของมันก็คือ 3.14 หรือ 22 ส่วน 7 เลือกใช้ให้เหมาะ ก็ r แทนรัศมี h แทนความสูง เราก็จะได้พื้นสูตรพื้นที่ผิวของทรงกระบอกก็คือ พื้นที่ฐานทั้งสอง ฐานสองฐานนี้ กับพื้นที่ด้านข้าง ฐานของเราเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นพื้นที่วงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสอง นี้วงกลมเดียว เนื่องจากมี2วงกลม ก็เอา2ไปคูณกลายเป็น2 พาย r ยกกำลังสอง ส่วนพื้นที่ผิวด้านข้าง ตัวนี้ เนื่องจากพื้นที่ผิวด้านข้างเนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหนึ่งคือความสูง h อีกด้านหนึ่งคือความยาว เส้นรอบรูปวงกลมก็คือ2 พาย r กว้างคูณยาวก็จะได้เป็น2 พาย r คูณ h ได้มาเป็น2 พาย r h ตัวนี้ หาพื้นที่ผิวของวงของทรงกระบอก โจทย์ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา 14 เซน เส้นผ่านศูนย์กลางเป็น2เท่าของรัศมี เพราะฉะนั้น รัศมีก็จะได้เท่ากับ 7 เซน คลี่รูปออกมา นี้รัศมีของเราอยู่นี่ 7 ความสูงก็คือระยะห่างระหว่างฐานทั้งสองก็คือตัวนี้ความสูง 21 หาพื้นที่ก็เป็น พาย r ยกกำลังสอง พาย r ยกกำลังสอง เนื่องจากมีฐาน2ฐานก็เอา2ไปคูณ โจทย์ให้ค่าพายมาประมาณ22ส่วน7ก็คูณ22ส่วน7 r ของเราคือ7ก็เป็น7ยกกำลังสอง7ยกกำลังสอง ก็หาร เนื่องจาก7ยกกำลังสองคือ7คูณกัน2ตัวแบบนี้ ก็7ตัด7ก็จะเหลือ22คูณ2คูณ7เป็น พื้นที่ฐานทั้งสอง ตัวนี้ทดไว้ก่อน ต่อมา เรารู้แล้วด้านสูงเนี่ยด้านกว้างยาว21ส่วนด้านยาว เวลาเราคลี่ออกมามันจะเท่ากับเส้นรอบวงของวงกลมตัวนี้คลี่ออกมาก็จะเป็น2 พาย r 2 พาย r r ของเราคือรัศมีเท่ากับ2คูณ22ส่วน7คูณ7 7ตัด7ก็จะเหลือ22คูณกับ2ก็จะได้พื้นที่ ของด้านข้างมาเท่ากับ2คูณ22เอาพื้นที่ทั้งหมดนี้มาบวกกัน ด้านข้างบวกกับพื้นที่ฐานทั้งหมด อันนี้พื้นที่ฐานเราคำนวณออกมาได้เท่ากับ154ตารางเมตรอันนี้แค่วงกลมอันเดียวแต่เนื่องจากฐานมี2ฐาน2ก้อนก็เอาไปคูณ2ได้เท่ากับ308ตารางเซนติเมตร ต่อมาพื้นที่ผิวด้านข้าง ก็เป็น2 พาย r h เราคูณไปแล้วตัดไปเรียบร้อย2 พาย r ก็คือก้อนนี้7ตัด7ก็เหลือ44 44คูณกับ h h ของเราคือความสูง ก็คือความสูงตัวนี้ ความสูงนี้ เอาไปคูณ ได้เท่ากับ924ตารางเซนติเมตร เอาพื้นที่ผิวทั้งหมดมาบวกกัน พื้นที่ฐานทั้งสองก็คือตัวนี้306 308บวกกับพื้นที่ผิวด้านข้าง924ก็ได้เท่ากับ 1,232 ตารางเซนติเมตร ต่อมา ปริมาตรของทรงกระบอกปริมาตรก็คือความจุของทรงกระบอกเช่น ปลากระป๋องมันจุได้เท่าไหร่ นุ่นในหมอนมันจุได้เท่าไหร่ อากาศในแก้วเนี่ยมันจุได้เท่าไหร่ ก็จะเหมือนปริมาตรของปริซึมเลย แค่เปลี่ยนสูตรเท่านั้นเอง เนื่องจากทรงกระบอกตัวฐานมันเนี่ยมันเป็นวงกลมใช่ไหม พื้นที่ฐานก็จึงใช้สูตร pi r ยกกำลังสองก็คือตัวนี้ คูณกับความสูงของปริซึมหรือก็คือ h คูณกัน ก็จะได้เป็น pi r ยกกำลังสอง h เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกระบอก และ h แทนความสูงของทรงกระบอก หน่วยลูกบาศก์เหมือนเดิม พื้นที่ผิวหน่วยเป็นตาราง ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์จำไว้แค่นี้ ต่อมาลองทำทรงกระบอกอันหนึ่งมีฐานเป็นวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง 6 เส้นผ่านศูนย์กลางเป็น 2 เท่าของรัศมี เพราะฉะนั้นรัศมีจะเท่ากับ 3 เซนติเมตรนี่ครึ่งหนึ่ง สูงก็คือระยะห่างระหว่างฐาน 2 ฐานนี้เท่ากับ 50 เซน หาปริมาตร ง่ายเลยปริมาตร พื้นที่ฐานของเราเป็นวงกลมเพราะงั้นสูตร pi r ยกกำลังสองคูณสูงของเราก็คือ h pi โจทย์ให้ค่ามาประมาณ 3.14 ก็ใช้ 3.14 คูณ r r ของเราคือ 3 3 ยกกำลังสองคูณกับ h h คือความสูงเท่ากับ 50 คำนวณออกมาได้เท่ากับ 1,413 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตอนนี้เป็นทรงกระบอกกลวงละทรงกระบอกกลวง โจทย์ให้หาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกกลวง ก็คือหาก้อนเนื้อขาว ตัวนี้ข้างในมันกลวงไงข้างในไม่มี เพราะฉะนั้นก็หาแต่ข้างนอกที่เป็นสีขาว เหมือนภาพเนี้ยนึกเป็นม้วนทิชชู่น่ะเราไม่มีแกนข้างในแกนมันกลวงใช่ไหมล่ะเราจะหาเนื้อปริมาตรของกระดาษทิชชู่ที่มันอยู่รอบแกน เพราะฉะนั้นทำได้โดยการหาพื้นที่ผิวรอบนอกแล้วก็พื้นที่ผิวรอบในแล้วมาบวกกัน กับปริมาตรอีกตัวหนึ่งก็หาโดยการหาปริมาตรก้อนทั้งหมดลบด้วยปริมาตรส่วนกลวงที่มันหายไปก็จะเหลือปริมาตรที่เหลืออยู่นั่นเอง โจทย์ให้มา เส้นผ่านศูนย์กลาง 18 เพราะฉะนั้น เอาข้างในก่อน ข้างในตรงนี้ศูนย์กลางเดียวกัน รัศมีครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะได้เท่ากับ 7 ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งรัศมีของม้วนใหญ่ วงกลมอันใหญ่นี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ 28 หรือก็คือ 14 ความสูงเท่ากันหมด เพราะว่ามันห่างเท่ากันระหว่างตัวฐาน2ฐานเนี่ยมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นความสูงก็เท่าเดิมคือ 30 ขั้นแรก เราได้รัศมีข้างในมาแล้วเป็น 7 ตัวนี้ 7 ให้รัศมีแรกเป็น R1 เนื่องจากว่ามันมีรัศมี 2 อัน อันเล็กกับอันใหญ่ก็เลยให้อันเล็กเป็น R1 ไป แล้วก็รัศมีอันใหญ่คือตัวนี้ หรือก็คือ R2 เท่ากับ 14 ความสูงเท่าเดิม 30 เซน หาพื้นที่ผิวทรงกระบอกกลวงก่อน พื้นที่ผิวทรงกระบอกกลวง เวลาเราคลี่ตัวกลวงออกมา อันนี้พื้นที่ผิวหน้าตัด หน้าตัด 1 ด้าน 1 ด้านก็คือด้านหน้าด้านนี้ พื้นที่ผิวด้านหน้า เราก็เอาพื้นที่ผิวทั้งหมดที่เรามี ลบด้วยพื้นที่ผิวที่เรากลวง ก็จะเหลือพื้นที่ผิวที่เราเหลืออยู่คือตรงเนื้อขาวนี้เป็นด้านหน้า ก็จะใช้สูตรพื้นที่ของวงกลม พาย r ยกกำลังสอง เนื่องจาก r2 ของเราคือวงกลมใหญ่ กับลบด้วยวงกลมเล็กก็คือ r1 จากนั้นฐานเนี่ยมันมี 2 ด้าน เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณก้อนนี้ได้เท่าไหร่ จากนั้นก็ไปคูณ 2 อีกทีหนึ่ง ก็ลองแทนค่า r ของเรา r2 ก็คือ 14 ยกกำลังสองพายลบด้วยพายคูณกับ 7 ยกกำลังสองแล้วค่อยมาคูณ 2 อีกทีหนึ่งนี่เราถึงตรงนี้แล้ว ก้อนบนนี้เราจะทำแบบเมื่อกี้ก็ได้ที่ครูเขียนว่าเป็นพายเท่ากับ 14 ยกกำลังสองลบพาย 7 ยกกำลังสอง เราเรียนคูณกระจายไปแล้ว เราก็กระจายเข้าเนี่ย การกระจายเข้าคือตัวนอกวงเล็บคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้เป็นตัวบนกับการกระจายออกคือตัวที่เหมือนกันในวงเล็บคูณอยู่ กระจายมันออกมาหน้าวงเล็บ ในที่นี้ค่าพายมันคูณเหมือนกันอยู่ ดึงค่าพายออกมาไว้หน้าวงเล็บ ข้างในก็จะเป็น r ยก2ยกกำลัง2ลบ r 1ยกกำลัง2 r 2ก็คือ14ยกกำลัง2ลบ7ยกกำลัง2ส่วนค่าพายของเรา ค่าพายนี้ เราจะเลือกใช้ 3.14 หรือ 22 ส่วน 7 เนี่ย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สถานการณ์ก็ดูที่ตัวเลข ว่าตัวข้างบนเนี่ยมันมีอะไรที่ 7 หารลงตัวไหม ถ้ามีให้ใช้ 22 ส่วน 7 ถ้าไม่มีให้ใช้ 3.14 ในที่นี้มันมีอยู่ก็คือ 14 กับ10 14 กับ 7 เนี่ย เมื่อมันอยู่ในรูปต้นเนี่ย 14 ยกกำลัง2ลบด้วย 22 ส่วน 7 7 ยกกำลัง2 7 มันสามารถตัดได้ 14 ก็เกิดจาก 14 คูณ 14 14 เกิดจากอะไร เกิดจาก 14 14 ยกกำลัง2ก็สามารถเขียนได้เป็น 14 คูณ 14 14 มันก็เกิดจาก 7 คูณ 2 7 เนี่ยก็ตัด 7 ได้ แล้วก็คูณตามปกติ เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกใช้ 22 ส่วน 7 กัน <coughs> ทีนี้ ลบกัน เนื่องจากว่าเราประมาณค่าพาย <coughs> เครื่องหมายเท่ากับจึงเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายประมาณ 14 ยกกำลัง2ได้ 196 7 ยกกำลัง2ได้ 49 ลบกันเหลือ 147 147 เอาไป 7 ไปหาร 7 ตัด 7 เหลือ 1 7 ตัด 147 เหลือ 21 ก็เอา2คูณ 22 คูณ 21 ได้เท่ากับ 924 ตารางเซนติเมตร อันนี้แค่หน้าตัด 2 ด้านนะ ยังเหลือด้านข้างอีก ด้านข้างของเราก็คือด้านนี้ สูง 30 2 พาย r อันนี้คือเส้นรอบใหญ่ กับพื้นที่ด้านข้างด้านเล็ก ก็คือตัวข้างในนี้ สูงเท่าเดิม 30 แต่เส้นรอบวงมันลดลง 2 พาย r 1 พาย r 2 แบบนี้ ทำทีละตัวแล้วกัน พาย r 2เราก็ใช้ r เป็น 22 ส่วน 7 เพราะว่า r ที่2เนี่ยมันเท่ากับ 14 ก็ 14 2 ไปหาร 7 ไปก็เหลือ 2 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 22 เท่ากับ 88 88 เอาไปคูณหาพื้นที่มา กลายเป็น 88 พื้นที่ตัวนี้เท่ากับ 88 คูณ 30 ต่อมา อันนี้กลวงแล้วของตัวกลวง พื้นที่ผิวของตัวกลวงด้านข้าง 2 พายของเราเป็นใช้เป็น 22 ส่วน 7 เพราะว่ามันจะหารลงตัวพอดี คูณกับรัศมีของเรา r1 r1 คือ 7 7 ตัด 7 ก็เหลือ 1 2 คูณ 22 ก็เหลือ 4 14 เอาพื้นที่ผิวเท่ากับ 30 คูณ 44 จากนั้นก็เอาทั้ง 3 ตัวนี้ มาบวกกัน คำนวณได้เท่าไหร่เอา 3 ตัวนี้มาบวกกันก็จะได้พื้นที่ผิวทั้งหมด นี้ทำพื้นที่ผิวข้างให้ดู คูณออกมาได้เท่ากับ 1,320 ตารางเซนติเมตร ต่อมาก็พื้นที่ผิวข้าง R2 คำนวณออกมาพื้นที่ผิวข้างนอก ออกมาได้เป็น 2,640 ตารางเซนติเมตร จากนั้นเอาพื้นที่ 3 ตัวนี้มาบวกกัน ได้เท่ากับ 4,884 พื้นที่ผิวหน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เสร็จแล้วหัวข้อหนึ่งต่อไปก็หาปริมาตรต่อ ปริมาตรของทรงกระบอกกลวงก็คือ ปริมาตรของทรงกระบอกภายนอกลบทรงกระบอกภายใน ภายนอกของมันก็คือทั้งหมดนี้เลย ลบด้วยก้อนสีเทานี้ สูตรปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานพาย r ยกกำลังสองคูณสูง r ของเรา เรามี r1 กับ r2 r1 คือตัวเล็ก r2 คือตัวใหญ่ เพราะงั้นเราก็เอา r2 ที่มันใหญ่กว่าเนี่ยเป็นตัวตั้งลบด้วย r1 ที่เล็กกว่า แทนค่า พายของเราใช้เป็น 22 ส่วน 7 r1 ของเราr2 ของเราคือ 14 ยกกำลังสอง คูณสูงก็คือ 30 คูณเข้าไปลบด้วย 22 ส่วน 7 คูณ 7 ยกกำลังสองคูณกับ 30 นั่นคือความสูง คำนวณออกมา มันจะได้เท่ากัน อันนี้เราใช้วิธีมันจะได้เท่ากันเลย จะได้เท่ากัน แต่วิธีตรงนี้มันต่างกันนิดนึงคือเราเห็นตัวร่วม pi h pi h มันเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่ามันอยู่ตัวนึง มันสามารถกระจายออกได้ กระจายออกมานอกวงเล็บ กระจายออกมากระจายออกมา pi h pi h กระจายออกมา ก็จะได้เป็น pi h คูณ r 2ยกกำลัง2ลบ r 1ยกกำลัง2ก็ถ้าคูณกระจายเข้าไปค่ามันก็จะได้เป็นตัวเดิมอยู่ดี ทำอย่างนี้จะได้ไม่ซ้ำซ้อน pi h เราใช้ pi เป็น22ส่วน7เพราะว่า7มันไปตัดลงตัว h คือความสูง30ความสูงระหว่างฐาน2ฐานก็คือ30ตัวนี้ r 2คือ r ใหญ่ของเรารัศมีอันใหญ่คือ14ลบด้วยรัศมีเล็กคือ12เลยคือ7ยกกำลัง2คำนวณได้เป็น22ส่วน7คูณ30คูณ147 7ตัด147ได้21คูณกันทั้งหมด22คูณ30คูณ21ได้เท่ากับได้ค่ามา อย่าลืมเครื่องหมายเปลี่ยนเมื่อใช้ค่าประมาณค่าพาย เมื่อประมาณค่าพายเป็น22ส่วน7หรือ 3.14 จากเครื่องหมายเท่ากับจะกลายเป็นเครื่องหมายประมาณ เพราะว่าค่าพายจริงๆมันยังหาทศนิยมลงตัวไม่ได้มันเป็นจำนวนอตรรกยะเพราะฉะนั้นเราใช้ค่าประมาณค่าพายมันจึงใช้เป็นค่าประมาณเครื่องหมายจึงเปลี่ยนจากเท่ากับเป็นประมาณคำนวณออกมาได้ปริมาตรเท่ากับ 13,860 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ขอย้ำอีกทีพื้นที่ผิวหน่วยเป็นตาราง ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์ส่วนอันนี้ ครึ่งของทรงกระบอก เหมือนจะยากแต่ไม่ยาก ก็ถ้าเราให้หาปริมาตรใช่ไหมก็สมมุติว่ามันเป็นทรงกระบอกเต็ม จากนั้นก็ขึ้นสูตรเลย pi r ยกกำลัง 2h แต่อย่าลืมเรามีปริมาตรครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นก็หาร2 pi ของเราติดไว้ก่อน r ของเราคือรัศมีเนื่องจากว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือ5รัศมีของเรา r เนี่ยก็จะเท่ากับ 2.5 2.5 ยกกำลัง2คูณสูงสูงของเราคือ 10ตัวนี้ระยะห่างระหว่างฐาน2ฐาน เนื่องจากมันมีครึ่งเดียวก็หาร 2 2 หาร 10 เหลือ 5 จากนั้นก็พายคูณ 2.5 เนื่องจากมันไม่มีตัวที่หาร 7 ลงตัว เราจะประมาณค่าพายเป็น 3.14 คูณ 2.5 ยกกำลัง 2 คูณ 5 คำนวณออกมาได้เท่าไหร่ นั่นแหละ คือปริมาตรของครึ่งทรงกระบอกนี้ แล้วถ้าเป็นพื้นที่ผิวล่ะ พื้นที่ผิวเราก็หาเหมือนทรงกระบอกเลย ก็ทั้งหมดมาก่อน สมมุติทั้งหมดมาก่อน วาดให้มันมีทั้งก้อนมาก่อน สมมุติว่ามันมี ก็หาพื้นที่ผิวทั้งหมด ก็ใช้สูตร 2 พาย r คูณสูง h ก็จะได้เป็นพื้นที่ผิว แล้วค่อยไปหาร 2 อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเรามีพื้นที่ผิวแค่ครึ่งเดียวแล้ว 2 ตัด 2 r ของเราคือ 2.5 h ของเราคือ 10 ก็คูณกันได้เป็น 25 คูณกับพายอีกทีหนึ่ง ทีนี้มาดูโจทย์ถามกันดีกว่า นี่ทำเหมือนกัน หาพื้นที่ผิวข้างบน อันนี้โจทย์ให้หาพื้นที่ผิวข้างบนอย่างเดียว ไม่ได้หาพื้นที่ผิวที่เป็นสี่เหลี่ยมข้างล่าง ก็ใช้สูตร 2 พาย r แต่เนื่องจากว่ามันเหลือครึ่งเดียวไง มันก็เลยเอาไปคูณ1ส่วน2คูณด้วย1ส่วน2ก็เขียนเป็น2 พาย r ส่วน2 2 พาย r ส่วน2มันก็คือ2 พาย r หารด้วย2หรือก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง เราจะเขียนตัวนี้ให้กลายเป็นแบบหาร2ไปก็ได้ มันค่าเท่ากัน ออกมาก็ได้เป็น2ตัด2เหลือพาย r นั่นเอง พาย r ก็คือความยาวโค้งนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน มันสีมันไปซ้ำกัน นี่แหละ นี่มันเป็นครึ่งเดียว ครึ่งบนนี้ r ของเราก็คือครึ่งหนึ่งของรัศมี เอ้ยไม่ใช่ ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของผ่านศูนย์กลาง รัศมีของเราก็เท่ากับ 2.5 ทีนี้พื้นที่ผิวทั้งหมดของเราที่จะหาก็คือส่วนที่แรงเงานี้ คูณความสูง ได้เท่ากับ 78.5 ตารางเมตร อันนี้ หาปริมาตรแก้วโอ้โหปริมาตรพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่นี่ไงพาย r ยกกำลังสองคูณสูง h สูตรมีแค่นี้ h ของเราคือความสูงคือ 10 พื้นที่ฐานพาย r ยกกำลังสอง พาย r ยกกำลังสอง r ของเราเท่าไหร่ เขาบอกมาแค่เส้นผ่านศูนย์กลางคือ 8 เพราะฉะนั้น รัศมีของเราก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของ 8 ก็คือ 4 ก็คือพาย 4 ยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ พายก็ ประมาณค่าไปเพราะว่ามันไม่มีตัวที่เอา 7 หารลงตัวเราจึงประมาณค่าพายเป็น 3.14 แทนจากนั้นก็คูณตามปกติออกมาได้ค่าปริมาตรประมาณ 502.4 ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้หา เหมือนกัน อันนี้ โจทย์ให้ความยาวเส้นรอบวงมา ตรงนี้เส้นรอบวง ให้เรามาหารัศมีเอง ก็ขึ้นสูตรเส้นรอบวงเท่ากับ2พาย r โจทย์ให้มา ก็เป็น 3.14 เท่ากับ2พาย r เราเห็นว่าค่าเส้นรอบวงเนี่ยมันเป็น 3.14 เหมือนกัน เราจึงใช้ค่าพาย ให้มันเป็น 3.14 ตรงนี้พลาดนิดนึงเครื่องหมายต้องไม่เป็นเท่ากับเครื่องหมายต้องเป็นเครื่องหมายประมาณ 3.14 คูณกับรัศมีที่จะหาคือ r ก็จะได้เป็น 3.14 เนี่ย จากคูณอยู่ ย้ายไปเป็นหาร 3.14 หาร 3.14 ก็ตัดกันเหลือ 1 เราก็จะได้เป็น 1 เท่ากับ2คูณ r เราก็เอา 2คูณ r อย่างนี้จาก2คูณอยู่ย้ายไปเป็นหารก็ได้เป็น r เท่ากับ1ส่วน2 1ส่วน2 1หาร2ก็ได้เท่ากับ 0.5 เมตร ได้รัศมีแล้วเท่ากับ 0.5 ต่อมาหาปริมาตร สูตรเดียว พาย r ยกกำลัง2 h พาย r คืออะไรพื้นที่ฐานคูณ h h คือสูง พื้นที่ฐานของเรา r คือ 0.5 ยกกำลังสองความสูงคือ 4 เมตรนี่ความสูงระหว่างฐาน2ฐานคือ 4 พายของเราควรเลือกใช้ 3.14 เพราะว่า มันไม่มีตัวที่ 7 หารลงตัว ก็จะได้ค่าปริมาตรมาประมาณ 3.14 ลูกบาศก์เมตร